เอาแล้ว รินน้ำใส่เข้าไป สุดยอดครับผมสูตรนี้ สูตรโบราณครับผม ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม วันนี้ลุงหน้าพามาตกปลาครับผม คันไม้ไผ่เนาะ นี่ครับผม เอาคันหน่อยมาสองคันเนาะไม้ครับผม แม่น้ำป่าสัก เดี๋ยวมื้อนี้จะนั่งตกตรงนี้ครับผม อ่ะเดี๋ยวเก็บขยะเอาก็เอาก่อน แก้ร่องกันครับผม ที่เห็นปลามันขึ้นอยู่ครับผม ตรงจุดนี้ น้ำลึกอยู่ครับผม แม่น้ำป่าสัก จุดนี้อยู่ สวนดอกครับผมอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาผสมเหยื่อออยกันเสกเขา ซื้อมา สองมือละ ห้ามครับผม เทใส่เข้าไป คุกคุกคุกขยำ ฮะ มีขนมปังใส่ไปหน่อยนึงครับผม น้ำใส่ครับผม ดีครับผม เดี๋ยวออยเฮา โยนออยเข้าไปเลยครับผม อ่าสองกรัม ครับท่านผู้ชมเห็นป่ะ ปลาแรกเข่าแล้วครับผม นี่ตัวใหญ่ๆ เห็นป่ะ เดี๋ยวข้างเบิ้งนะเดี๋ยวก็ขึ้นน้ำ โยนเหยื่อออยไว้เนาะเดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งครับผมเห็นป่ะบ่ร่อนละ ขวามือขวามือครับผม จุดนี้จุดนี้นั่นนั่นอยู่ตรงกลางเลยครับผม โอ้หลายตัวเลยครับพี่น้อง อืมถ้าเอาปืนมายิงนี่ได้เลยนะครับ นั่นขึ้นมาแล้วขึ้นมาจิบน้ำแล้ว เห็นไหมครับขึ้นมาจิบน้ำแล้ว นั่นนั่นอีกตัวหนึ่ง โอ้หลายตัวเลยพี่น้อง โอ้หลายตัวเลยครับฝูงหนึ่งเอาเดี๋ยวไปไปเดี๋ยวเราลงไปเบิ้งครับผมลองเบิ้ง ลองเอามันหมูเกี่ยวเบิ้งครับผมจะกินหรือเปล่าโอ้โห มันหมูครับผมลองเบิ้ง ตัวเหลืองครับผมเห็นไหมมีอาการครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มุดแล้วมุดแล้ว โอ้วัดไม่ทันครับผมเอาแล้ว เหยื่อหมดหรือเปล่า เมื่อกี้มุดวัดไม่ทันครับผม อืม ไม่อยู่ เฮ้ย เอาละครับกินอีกแล้ว กินอยู่ครับกินอยู่ครับไปไปไป ตอดอยู่ครับ เบ็ดน้อยไปหรือเปล่า หมดละหาใหม่ครับ กินแล้วครับ ตกปลาแรดนี่มันแสนยากอีหลีเนาะพี่น้อง เอาแล้ว อยู่แล้วครับผม อยู่แล้วครับผม โอ้ ตะเพียนครับผม มาแล้วครับผม ตัวแรกท่านผู้ชมมันหมานครับผม ตะเพียนใหญ่ครับผม สมค่าคุ้มค่าที่รอคอยครับพี่น้อง อ่ะเก็บครับผมเผาละ ต่อครับผม ดูกันครับ เผาแล้วครับผม ตกปลาคันไม้ไผ่ ต้องใช้เวลาครับผม ตกมาสามเกือบสามชั่วโมงละ เนาะ เพิ่งจะได้ ตัวเดียวเดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับผม ปลาแรดเข้าเยอะครับผม แต่ว่ามันบ่กินเนาะ มันระแวง เราก็ได้ตะเพียนใหญ่มาตัวนึงเนาะ พอได้ลาบครับผม เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ต่อแล้วครับ ต่อแล้วครับ ค่อยๆตอดเบาๆครับผม ปลาแรดหรือเปล่าพี่น้อง ลุ้นกัน ว่าจะกินแต่ละโตครับผมพี่น้อง ใช้เวลาโดนครับ ครับ ได้ตะเพียนใหญ่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเฮาไปเฮ็ดกับข้าวกินกัน ไปติดตามครับผมพี่น้อง ไป เดี๋ยวเฮากลับบ้านครับ บรรยากาศแลงๆครับผม เกือบสี่โมงแลงแล้วครับ หลายชั่วโมงครับ สามชั่วโมงกว่าๆ สี่ชั่วโมงเนาะ ก็อย่างนี้แหละครับผมนะ ตกปลามันต้องใจเย็นแหละครับผม บ่ได้ได้ง่ายๆครับพี่น้อง ปลา เดี๋ยวมื้อหลังเฮามาตกปลาแรดครับผม เตรียมเหยื่อเตรียมหยังมาก่อน ไป กลับครับผม ครับ เดี๋ยวเฮามาเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะ นี่นะครับผม อยากเฮ็ดสู่กิน แต่ว่าอยากจะได้อีกจักตัวหนึ่งมันบ่ได้เนาะ หาอยู่หากินของอยู่ในน้ำกันจังซี่แหละพี่น้อง ได้ตัวเดียวครับผม ใหญ่ใหญ่แล้วครับเด้อ พุ่นน่ะ นี่ครับผม เดี๋ยวลุงนาสิลาบปลาตะเพียนใหญ่สู่กินเนาะ นี่เครื่องลาบครับผม หอม กระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด ต้นหอม ผักชี เครื่องต้มยำเฮาครับผม เดี๋ยวสิแล่เอาแต่เนื้อมัน เอา เอาเนื้อมันสับ กระดูกซี่โครงต้มซดน้ำ คั่นน้ำออดนำ นี่ครับผม เครื่องต้มยำเนาะ มีบักขามเปียกนำ นี่แหละครับพี่น้อง มีหน่อยกินตามหน่อยครับ บ่เป็นหยัง กินผู้เดียวเนาะ นี่ครับผม เดี๋ยวสับกันเลย โอ้ย อย่าเหี่ยถอยซอเอ้ย ยิงมีหน่อย นะ สับได้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เครื่องใส่หม้อต้มเลยเฮา บักขาม นี่แหละครับผม กินตามมี ได้หน่อยกินตามหน่อยครับผม เออ บ่ น่าต้มนะ หัว ซี่โครง แล้วก็มีไข่พร้อมครับผม พุง ขมๆ ลำๆ เนาะ อ่ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับพี่น้อง โอ้ น้ำเดือดหอมแห้งแล้ว ปลาใส่เข้าไปครับผม เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อืม อืม ปิดฝาเล็กน้อยครับผม อ่ะน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเรามาคั้นน้ำร้อนกันครับผม สูตรไผสูตรมันครับผม นี่ครับผมเขาเรียก ลวกให้มันสุกแล้วน้ำมันก็จะขุ่นหอมแซ่บครับพี่น้อง รินน้ำใส่เข้าไป สุดยอดครับผมสูตรนี้ สูตรโบราณครับผม พ่อแม่เห็นถ้าเฮ็ดกินตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เราก็เลยได้สูตรนี้มา คั้นน้ำที่สองครับพี่น้อง น้ำก็เริ่มขุ่นแล้วในหม้อ เพราะว่าเลือดปลาเลือดจากตรงนี้ลงไป ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับเด้อสูตรนี้เนาะ สูตรไผสูตรมันครับผม อ่าพอแล้วครับสองน้ำ ทีนี้เฮาก็ ปรุงเครื่องกันครับผม พอน้ำพอจุพอพี่น้องนี่ครับผมอุจุพอข้าวเหนียวตุ้ย เอาเครื่องใส่เข้าไปครับผม ต้นหอมผักชี หอมหอม อืมหอมแห้ง สุดยอด ปิดแก๊สได้แล้วครับผม ซิมหม้อต้มจักหน่อยเพราะว่ามันมีบักขามเปียกอยู่จะได้บักขามเปียกออกไม่งั้นมันจะเปรี้ยวเกินไปครับผม อืมขมขมลำลำ สุดยอดเลยครับสูตรนี้ เปรี้ยวโอเค ตักบักขามเปียกออกครับผม สุดยอด นะพี่น้อง มาปรุงเครื่องกันเลยครับผมนี่เครื่องเฮาใส่เข้าไปเลยครับผม โอ้ลุงหน้าลืม ลืมใส่ เอ้าบ่เป็นหยัง ผงนัว จักหน่อยครับบ่หลาย ได้แต่คนสอบ แค่แค่นี้ น้ำปลาครับผม เข้มหรือวะ อืม อืม ได้แล้ว ถุง เพิ่งซื้อมาเมื่อเช้าเองเพราะว่าของเก่า เวลาไปทงมันก็โดนเติบโดนเฮาได้ใส่เนาะพี่น้องเนาะ อืม พริกป่นข้าวคั่วโอ้ เดี๋ยวสิหลายอีก ข้าวคั่วหน่อยไป มะนาวครับผม จวดเข้าไป จวดเลยพี่น้อง เฮ็ดผู้เดียวทายผู้เดียวเนาะบ่ว่ากันเด้อครับเด้อ ซอบไผซอบมันสูตรไผสูตรมันครับผม ลุงนาซอบเปรี้ยวๆรสชาติเข้มข้น เหมือนแต่ก่อนนี่ก็คือว่าสูตรคนขี้เมาครับผม อืมหอมแห้งพี่น้องเลย เป็นไงครับผม แซ่บๆป่ะพี่น้อง หอมแห้งครับผมหอมข้าวคั่วหอมเครื่อง จ้าป่ะพี่น้อง อืม สุดยอดครับ แซ่บเลย อืมว่าสวยใส่นี่หรอก นี่แหละครับผม น้ำต้มเฮา หม้อต้มเฮา เทใส่ในนี่เลย จวดไปเลยโอ้ ครับผม หอมแห้งขม พริกป่นไปจักหน่อย อืม ได้พี่น้อง อืม อืม บ่ต้องใส่บักนาวเลยบักขามเปียกออกมา ขม ขี้ปลาพุงปลา เยี่ยมมาก ได้ตัวเดียวก็เฮ็ดกินได้แซ่บอีหลีพี่น้องมาเดี๋ยวเรามากินข้าวนำกันครับผม ถือว่าสุดยอด สมที่อยาก อยาก อยากเฮ็ดลาบปลาอยากเฮ็ดคลิปให้เบิ่ง นี่ครับผักแอมเฮามันมีแต่บ้านลุงนามีแต่ ใบโหระพาเนาะ ตำนี้ก็พอได้แอมแล้วครับผม อืม แซ่บๆครับผม งามครับผม อืม มาพี่น้องมากินกัน สุดยอดครับผม ขม นัว ลาบเฮาน้ำมันจุ อืม <coughs> ท้องมันครับผม มีไข่พร้อมพี่น้อง มามามากินนำกัน แซ่บๆเลย นี่ครับผมท้องมัน หอมๆเลยแหละ ตรงนี้มันมีมันพร้อมนะ อืมสุดยอด พี่น้องไข่ปลากับท้องปลาเนี่ย อืมมันมันมันหอมอีหลีครับผม ปลาแม่น้ำเนาะเนี่ย ให้เบิ่งใกล้ๆเลยครับผมแซ่บๆ สดน้ำน้ำ โอ้ขมขมอำลำ ขมขี้ปลาสุดยอด อืม อืมลาบ โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยโดนโดนกินลาบปลาที่นึง อยากได้สักสองตัวมันบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันได้ตัวเดียว รุ่นจังเลยครับผมบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะได้หลายได้หน่อยลุงน้าก็สิลงคลิปไปเบิ่งเนาะ ได้ตัวเดียวก็ถือว่าเกินคุ้ม คุ้มที่ใจเฮาที่เฮาอยากไปเฮาอยากไปถ่ายคลิป อยากไปตก อยากเอาปลามาลาบเนาะแต่ก็ได้ ตั้งใจเนาะได้ตัวเดียวก็บ่เป็นหยังแต่ลุงน้าขอบคุณหลายๆครับผม ที่ตามเราชมเนาะแล้วก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมและก็ที่ที่เข้าใจเนาะ ได้ตัวเดียวก็สิลงครับผมบ่ว่ากันเนาะเพราะว่าเฮาได้ออกไปหาอยู่หากินไปออกไปเฮ็ดคลิปแล้ว มันได้หลายได้หน่อยเฮาก็บ่ฮู้เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำเนาะ บ่ว่ากันเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับผม ติดตามคลิปต่อไปครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่สวัสดีครับผมบ๊ายบายพี่น้อง โชคดีร่ำรวย เฮงๆรวยๆสุขทุกคน บ๊ายบายครับผม เบิดแต่เมี่ยงแซ่บ